สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมิตซูโปรปัง by ทอฟฟี่และเมย์นะคะ ตอนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนชื่อเพจใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากติดตามให้กับเมย์ด้วยนะคะ และวันนี้เมย์จะพามาชมชมรถสวยๆ อีกหนึ่งคัน แน่นอนหลังจากที่เราได้ดูคลิป Xpander ไปค่อนข้างที่เยอะๆแล้วนะคะ วันนี้เมย์พามาเจอกับน้องเล็กของเรานะคะ Mirage นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ บอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วและหล่อมากๆเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ Mirage Ralliart นะคะ นี่คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ เดิมๆของเขาไม่ต้องแต่งอะไรเยอะก็สวยอยู่แล้วนะคะ สำหรับรถ Mirage Ralliart คันนี้นะคะคอนเซปต์ของเขาของมิตซูอยู่แล้วนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าของเขานะคะ ออกแบบแบบ Advanced Dynamic เหมือนกันนะคะ เดิมกระจังหน้าจะไม่ได้เป็นดีไซน์แบบนี้ อันนี้จะเป็นดีไซน์แบบใหม่นะคะ แล้วก็กระจังหน้าของเขาจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และโลโก้ของมิตซูยังคงคอนเซปต์เป็นสีโครเมียมเหมือนเดิมนะคะ อันนี้อ่าไม่ว่าจะรถรุ่นปาเจโร่ Xpander ไททันหรือรุ่นอื่นๆของมิตซูคือโลโก้ของเขาจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ เด่นๆแบบนี้ ขับมาไกลๆนี่รู้เลยว่าคันนี้มิตซูแน่นอนนะคะ และในส่วนของที่ครอบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสีเดียวกันกับตัวโลโก้มิตซูเพื่อให้มันรับกันและก็ตัดให้มันตัดกับตัวสีรถนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าของตัว Ralliart ตัวนี้นะคะมิ Mirage Ralliart ตัวนี้ของเขาจะมีการตัดดีไซน์ไม่ใช่เส้นสายนะคะจะเป็นกระจังหน้าที่เป็นเส้นสีแดงๆแบบนี้มาให้ ตัดกับตัวสีดำเงาแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ คือรถคันนี้และ Mirage Ralliart คันนี้ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆสำหรับ Mirage คันนี้นะคะอ่า เมย์ชี้แจงอย่างหนึ่งสำหรับ Mirage Ralliart คันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ไฟเดิมๆของเขาก็จะเป็นหลอดฮาโลเจน หลอดไฟลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้อยากเป็นหลอด แอล อี ดี mini rain หรือหลอดไฟแบบฟิลิปอ่ามันจะมีอยู่สองหลอดที่เมย์จะให้ลูกค้าเลือกนะคะ คือคุณสมบัติของสองหลอดนี้มันจะแตกต่างกันเนาะ และด้านหน้าของตัวกันชนด้านหน้าของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ของ Mirage Ralliart ก็จะทำให้รถลู่ลมได้ดี ก็การขับขี่ดีด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้เลย บอกเลยว่า ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะก็สวยนะคะอ่ารถคันนี้ลูกค้าโดยส่วนตัวชอบสีแดง ทั้งคันก็จะเป็นสีแดงนะคะ แต่มีความโดดเด่นอย่างหนึ่งของคันนี้คำว่า Mirage Ralliart มันต้องมันต้องโดดเด่นและแตกต่างอย่างแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ในส่วนของกระจกตรงนี้ของเขาจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ เป็นการพ่นสีจากโรงงานมาให้อยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่การ wrap สติกเกอร์เนาะเป็นอ่าเป็นรุ่นที่พรีเมียมมากๆเลย และก็สวยมากๆสำหรับลูกค้าคนไหนที่ชอบดีไซน์แบบนี้แจ้งเมย์ได้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ได้ทำการพ่นสีจากโรงงานมาให้อยู่แล้วนะคะ จะเป็นในส่วนของหลังคา นี่หลังคาก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับตัวสีรถคือสีแดงบอกเลยว่าเข้ากันได้ดีมากๆ คือทำให้รถดูมีความสปอร์ตมากมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ นอกจากการพ่นสีของกระจกและหลังคาแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้รถคันนี้เด่นและว้าวมากๆ ทำให้รถดูสวยดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ Ralliart แบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่ติดตั้งจากโรงงานให้อยู่แล้ว ติดตั้งจากศูนย์เป็นของศูนย์นะคะ ไม่ใช่ของซัพพลายเออร์เนาะ นี่จะเป็นลายแบบนี้เลย สีดำสีดำเงาตัดสีเทาแบบนี้ แล้วก็จะมีสีแดง คือสีแดงจะไม่เป็นสีแดงเดียวกันกับตัวสีรถนะคะ บอกเลยว่าตัดกับตัวรถได้ดี แล้วก็ทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วย และรถคันนี้ คือ ในส่วนของซุ้มล้อ อันนี้ก็ได้ทำการติดตั้งมาให้อยู่แล้วเหมือนกันนะคะ จากโรงงานเลย อันนี้จะเป็นเหมือนลาย Kevlar ซุ้มล้อจะมีให้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ด้านหน้า ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านข้างบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ และเรามาต่อที่ด้านหลังที่เพิ่มมาของรถคันนี้ ไม่ใช่ อนอกจากที่ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้ว มันจะมีในส่วนของที่เมย์ติดตั้งให้กับคุณลูกค้าเพิ่มด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวขอพูดถึงตรงนี้ก่อน สปอยเลอร์หลังตรงนี้ก็เป็นการอ่า เป็นการติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ อันนี้จะเป็นสีดำดำเงาแบบนี้เลยเข้ากับตัวสีหลังคาที่เขาพ่นจากโรงงานมาให้อยู่แล้วนะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้นะคะอ่าและถัดลงมาของรถคันนี้นะคะ ในส่วนของที่ ที่เมย์ติดตั้งให้กับคุณลูกค้าเพิ่ม จะเป็นในส่วนของกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์จะมีด้วยกันทั้งหมดสองจุด เดิมมันมีมาให้อยู่แล้ว แต่เมย์ติดตั้งในส่วนของเสียงเพิ่มให้ อันนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังนะคะ อ่าและและ และ ของ Ralliart คันนี้ก็จะมีในส่วนของ เขาเรียกว่าบังโคลนอ่าบังโคลน Ralliart แบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบแผ่น แผ่นหนัง แบบนี้นะคะ ติดตั้งมาให้ ก็จะเป็นมีคำว่า Ralliart ตรงนี้มาให้ด้วยนะคะอ่าอีกอย่างหนึ่งพูดไม่ได้ เอ้ยไม่พูดถึงไม่ได้ จะเป็นในส่วนของล้อแม็ก ล้อแม็กของ Mirage Ralliart คันนี้นะคะ เป็นแม็กดำเงามาให้อยู่แล้วนะคะ อันนี้บอกเลยว่ารถคันนี้พรีเมียมสุดๆ สวยสุดๆ ลูกค้าไม่ต้องอะไรเยอะเลยนะคะ ขอแค่ส่วนลดก็พอ ลูกค้าลูกค้าบอกมา ขอแค่ส่วนลดพี่ก็พอ ส่วน ดีไซน์ของรถพี่ชอบแบบนี้อยู่แล้ว เดิมๆ เมย์อยากแค่เมย์อยากติดตั้งอะไรให้พี่เพิ่ม เมย์ให้เลย เมย์ก็เลยจัดให้เลยนะคะ อย่างที่พี่เอ่ออย่างที่ลูกค้าขอมา อ่ะแม็กของเขาก็จะเป็นแม็กแบบนี้สวยมากๆเหมือนกันเลยนะคะ ก็ก็ก็จะตัดกับตัวรถได้ดีมากๆเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในที่เมย์ติดตั้งเพิ่มให้อ่ะก่อนที่จะไปภายในเดี๋ยวขอพูดในเรื่องของฟิล์มก่อน ฟิล์มอันนี้จะเป็นฟิล์มเซรามิกกรองแสงอย่างดีนะคะ กันอ่ากันรังแสงกันกันกันอะไร <laughs> กันเขาเรียกว่าอะไร
กันแสง ยู วี
เออ กันแสง ยู วี
กัน
<laughs> ฟิล์มของเราจะกันแสง ยู วี ได้ดีนะคะ มองจากภายนอกก็คือมันมืดทึบมีความเป็น private มากขึ้นนะคะ แต่ถ้ามองจากภายในคือมันสว่างเดี๋ยวให้ ให้ให้ดูอ่าให้พี่ๆถ่ายให้ดู ถ้ามองจากภายในก็จะเป็นประมาณนี้อ่าถ่ายไปตรงนู้นก็ได้ ถ่ายด้านหน้านี่ ถ้ามองจากด้านนอกคือมันมืดแต่ถ้ามองจากด้านในคือมันสว่างวิสัยทัศน์ดีนะคะ และในส่วนที่เมย์ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอ หน้าจอขนาด สิบ นิ้วมาพร้อมกล้องบันทึกหน้ารถให้นะคะ อันนี้จะไม่มีจอเพดานติดเพิ่มให้นะ เพราะมันไม่ใช่มิตซูเอ้ยไม่ใช่ Xpander <laughs> อันนี้จะติดในในส่วนของ หน้าจอ สิบ นิ้ว แรมสอง ROM สามสิบสอง แล้วก็ กล้องบันทึกหน้ารถให้ อีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพรม อันนี้เราแถมให้อยู่แล้วมาตรฐานนะคะ และ scuff plate อันนี้ เราก็ได้ทำการติดตั้งเพิ่มให้ บอกเลยว่าสวยมากๆ ลูกค้าเลือกแบบเลือกลายได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหน นี่ บอกเลยจิ๋วแต่แจ๋วหล่อมากๆ หล่อไม่แพ้รุ่นพี่แน่นอนนะคะ ตอนนี้ที่โชว์รูมเราได้ทำการแต่งรถหลายหลากหลายรุ่นหลากหลายรุ่นมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นมิราจนี่พี่ใหญ่ของเราปาเจโร่อันนี้ก็ได้ทำการติดอ่าเราที่โชว์รูมเราก็มีนะคะ แล้วก็จะมีถัดไปก็ตัวนั้นก็จะเป็นรถ test ของรุ่นมิราจนะคะ ตัวถัดไปนี่กำลังติดตั้งเลยจะเป็นอ่า Xpander จี ที สองพันยี่สิบสอง สีบรอนซ์เงินนะคะ อันนี้จะได้ทำเราก็ได้ทำการติด rack หลังคาเพิ่มด้วย คันนี้ลูกค้าไม่ได้เน้นในส่วนของชุดแต่ง ขอเน้นเป็นในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้าหรือ rack หลังคา ลูกค้าเลือกได้หมดเลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหน บอกเลยว่าโปรโมชั่นจากเพจมิตซูโปรปัง by ทอฟฟี่และเมย์นี้ดีแน่นอนถูกใจแน่นอน แล้วก็แต่งรถให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการแน่นอน บอกเลยว่าเรารับประกันให้ทุกอย่างนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากได้รถ มิราจแบบ Ralliart เมื่อกี้ที่เมย์พาชมไปนะคะ หรือว่าอยากได้รถมิตซู อ่ารุ่นไหนรุ่นไหนก็สามารถเม้นได้หรือทักเข้ามาที่ inbox ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์กับพี่ฟี่พี่ทอฟฟี่นะคะจะเป็นคนคุยและให้คำปรึกษาเรื่องรายละเอียดต่างๆนะคะ และสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรดีๆจากเพจมิตซูโปรปัง by ทอฟฟี่และเมย์ค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ